ใช่ไหมคะ เออดอกส้มสีทอง ต่อไปฐานสุดท้ายฐานทองเอาซา แววมาแล้วเรารู้แล้วว่าใครจะได้ลงน้ำคนแรก เออ อ่า อันนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าแต่ละฐานนะคะน้ำเสียงลีลานะคะ ความร้อนความดุดันใกล้เคียงกันเหลือเกิน เราจึงมีตัวชี้วัดจากตัวแทน เออ กลุ่มไหนตัวแทนจ้าสุดๆจ้าแปลว่าอะไรนะ จ้าแปลว่าอะไรนะ เออกลุ่มไหนมีตัวแทนจ้าบหรือเจ๋งสุดๆกลุ่มนั้นจะรอดและปลอดภัยจาก เอางี้หาเสียงส่วนใหญ่ว่าอยากเห็นหกคนนี้ทำอะไร ไม่ได้ดิเต้นอย่างเดียวมันเป็นตัวชี้วัดได้ไหมอ่ะ มันต้องมีมากกว่านั้นใช่ไหม
มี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  มีมีมีค่ะ ภาษาไทยอ่านภาษาไทย น้องอ่านภาษาไทยไม่ค่อยถูก
อ่ะภาษาไทยใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะยืนเรียงฐานยืนเรียงฐานด้วยนะยืนเรียงกลุ่มด้วย เอางี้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 
ครับครับ
ให้เดี๋ยวให้แนะนำทีละกลุ่มเออแนะนำชื่อ แนะนำชื่อ
เอาก่อนอื่นครับ
แนะนำชื่อชื่อเล่นนะ
ครับ
ห้องแล้วก็สโลแกนประจำกลุ่มคิดตอนนี้เลยให้เวลาห้าวินาทีแต่ละกลุ่มเร็ว
อ่าคนแรกเลยนะ ให้เวลาห้าวินาที
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้ามองหน้ากันเร็วๆคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกนั่งขี้ในห้องน้ำ นั่งขี้ในห้องน้ำไหม
หาไหม
ทำไหม
หาไหมเนี่ยหาไหม
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยังครับพร้อมยัง
อ้าวเอาฐานแรกก่อนเลยเอากลุ่มหนึ่งเอาตบมือสู้ๆหน่อย
ไม่ตื่นเต้นไง
อ่ายื่นไม้ให้เลยเร็ว
แนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
เอาลำโพงหันมาทางนี้สิ
ชื่อบีบีค่ะ เอ้ย
สโลแกน
บีบสิคะ
สโลแกนประจำกลุ่มนะคะ ไม่สลิดไม่คันไม่ใช่รปศค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอต้องคันด้วยเหรอเออเดี๋ยวฉันว่าอีถามันต้องอยากเกาแน่เลยเอออ่ะมามาสั้นๆหน่อย อ่ะต่อไปต่อไป
ชื่อโอปอค่ะ หล่อสวยแซ่บเวอร์ค่ะ
ฮะ
เอาเอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่
รปศ โอปอ หล่อสวยแซ่บเวอร์ค่ะ
เอาคนที่สามครับฐานสามขอเสียงหน่อยเร็ว ฐานผมเองครับ
นี่นิว นี่นิวรปศค่ะ อย่าได้แค่สื่อ เพื่อนเขาบอกมา
เอาเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
เพื่อนบอกว่าอย่าได้แคร์สื่อค่ะ เราสู้เต็มที่ค่ะวันนี้
ออกหน้าออกตาเกิน อาหารที่เสียครับชื่ออะไรครับ ชื่อแคนครับ อาถือถือ
แคน
ดัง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 
แคนซุปเปอร์มวย
ชื่อแคนครับ อ่าชื่อแคนแล้วต้องยิ้มด้วย เอากว้างๆนะ น่ารักอ่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ เอาพอละพอละ อ่ะคนนี้ครับเด่นสุดเมื่อกี้เสียงแหลม ออกมา ชื่ออะไรครับ
ฟ้าค่ะ อยู่ฐานเออ อยู่ฐานห้าค่ะ สโลแกน ถึงจะไม่หล่อถึงจะไม่สวย แต่ก็ save บัคค่ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนเมื่อกี้เสียงแหลมทำไงอ่ะ เสียงแหลมทำไงให้มันออกมา
เซฟนะ เซฟมะเลย
ฐานสุดท้ายครับฐานสุดท้ายลูกติดเมีย เมื่อกี้เต้นไงเอาใหม่ไหม เอ้ย
อ่ะเร็วแนะนำตัวเร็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 วค่ะเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหาแนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
อืม
ถือด้วยครับพี่
ครับผม
อืมตัวผมมีนามว่าบอม ไม่หล่อไม่เร้า ลองได้นะ
อ่าเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย โชคชะตาของทุกคนอยู่ในกำมือของพวกเขา ฉันจะเปียกหรือไม่เปียกวันนี้ขึ้นอยู่กับหกคนนี้ เออ นี่คือชีวิตของเธอ ไอ้ที่น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
เปลี่ยน
เดี๋ยวได้ร้องไห้ทั้งกลุ่มแน่นอน
จานลงเอาลงน้ำได้
เออดูแววแล้ว อ่ะ แล้วภาษาไทยเลย อ่ะลองภาษาไทย
อาภาษาไทยวันนี้ห้ามออกสอรอรอริงแต่รอริง เดี๋ยวลิงไม่ได้ คุณอ่านภาษาไทยเก่งหรือแค่ไหน เดี๋ยวเกมวันนี้นะครับ อ่านตาม
อันอย่างของคิงว่าต้น
อ่านตามนะครับ
<coughs>
ห้ามแป๊กนะครับห้ามแป๊กนะ ต้องอ่านให้ถูกต้องอ่านให้ถูก
หมาหันหมา หาหมูเห็นหูหมา หูหมาหนา หมูหนี หมีเห็นหมู เห็นหมูหัน หูหนี หมีหันดู หมีหมาหา เห็นหมูหันหูดี
ช้าเกินช้าเกิน ช้าเกินช้าเกิน ขอเร็วๆครับ
หมาหันหมา หาหมู เห็นหูหนา หูหมาหนา เห็นหมู เห็นหมีเห็นหมู เห็นหมูหัน หู หูหนี หมีหันดู หมี
อ๋อต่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 อ
หมีหมาหาเห็นหมู หันหูดี
อ่ะตบมือให้หน่อยครับ อ่ะคนที่สอง
หมา
เร็วๆนะครับเร็วๆเลย
หมา หมาหันมาหาหนู เห็นหูหมา หนูหมาหา หนู หนูหมี หมีเห็นหมู เห็นหมูหัน หูหมี หมีหันหู หมีหมาหา เห็นหมู หัน หูดี
มันยาวเกินไปอ่ะ
อ่ะตบมือให้หน่อยครับ
เอางี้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  เอางี้ มันช้าไปช้าไปเล่นเกมอาจารย์ดีกว่ามา เล่นเกมอาจารย์ดีกว่า พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ อ่ะมันมีบางกลุ่มนะที่มันเคยเอาเอาเกมอันนี้อาจารย์ไปเล่นเนาะทีนี้เตรียมไมค์ให้น้องด้วยให้เรียงจากกลุ่มหกมาห้ามาสี่มาสามมาสองมาหนึ่ง ใครตอบไม่ได้ตามเวลาที่กำหนด กลุ่มนั้นลงน้ำ ใครว่ายน้ำไม่เป็นยืนริมสระเดี๋ยวพี่หาให้ เข้าใจนะคะ ให้คิดคำสุภาษิตหรือคำพังเพย ให้คิดคำสุภาษิตหรือคำพังเพย โดยให้แปลงหรือประยุกต์คำสุภาษิตหรือคำพังเพยนั้นมีคำว่าหอย อยู่ในคำสุภาษิตนั้นด้วยเออเออ ยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นให้เวลาคนละห้าวินะเอ้ยสามวิเท่านั้นคิดแล้วก็รีบตอบ ยกตัวอย่างเช่น ขี่หอยจับตั๊กแตน นึกภาพออกไหมมีคำว่าหอยอ่ะ เออ หรือขี่ช้างจับหอยก็ได้ นึกภาพออกไหมคะเออหรือหรืออีกคำหนึ่ง เส้นหอยบาง
ขึ้นหน่อย
ภูเขาเออนึกภาพออกไหมคะ เออพร้อมยังพร้อมยัง มีบางฐานอ่ะเล่นมาแล้วอ่ะหาขี้แตกขี้แตนอ่ะเออคิดมาเลยคำสุภาษิตคำพังเพยพร้อมนะคะ พร้อม เริ่ม
น้ำมาปลากินมดน้ำรถมดกินหอย
ไปทายไหม
เอามาหน่อยเออ ต่อมาฐานห้าพร้อมเริ่ม
เห็นหอยขึ้นภูเขา
เฮ้ย เฮ้ย เขาเข็นมาใจกะ
ผ้าขี้ริ้วห่อหอย
หมาเห่าหอยแห้ง น้ำ น้ำพึ่งเรือ หอยพึ่งป่า
น้ำมึงเรือหอยพึ่งปลา
ตำหอยละลายแม่น้ำค่ะ
ไอ้ยา
เอาไว้กลับไปใหม่แล้วมีอีกคนกลับไปใหม่แล้วคนที่หกคนที่หก
คนที่หกอีแพท
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งหอย
มันซ้ำอ่ะ